สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกบอีกแล้วค่ะ ธนาคารส่งแบงค์ใหม่มาให้กบแล้วนะทุกคน แล้วก็คลิปคลิปที่กบทำไปนะคะที่เกี่ยวกับ เอ ที เอ็ม หมดอายุนะคะประเทศไทยที่กบเล่าไปเนาะที่ล่าสุดคลิปของกบก็จะมียอดวิวเยอะมากแล้วก็จะมีความคิดเห็นต่างๆ เป็นเป็นความรู้ให้กบเยอะมากกบก็ต้องขอบคุณนะคะที่มาแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์นะคะก็วันนี้ก็ เอ ที เอ็ม มามาแล้วนะคะทุกคน เอ ที เอ็ม ที่กบทำเกี่ยวกับ YouTube เนาะแล้วกบก็จะแกะออกมาให้ทุกคนดูว่าเป็นแบบไหนเนาะแล้วก็กบก็จะให้ทุกคนดู <laughs> เอ ที เอ็ม ของไทยนะคะทุกคนนี่ เอ ที เอ็ม ของไทยนะคะแบบนี้ทุกคนนี่ของคุณของของคุณอำนาจนะทุกคนนี่ค่ะทุกคนแบงค์ของกบก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเขาก็จะติดสติกเกอร์มามามาให้ก่อนก่อนให้แบบแนะนำวิธีการเปิดนะคะทุกคนวิธีการเปิดว่าเปิดที่ไหนยังไงนี่ก็คือ แบงค์ของคุณอำนาจนะคะเป็นแบงค์ เอส ซี บี นะคะ ทุกคนกบก็เพิ่งรู้ เพราะว่าคลิปคลิปนั้นน่ะคลิปคลิปเอ่อคลิปที่กบเอ่อ พูดไปเนาะกบก็ไม่รู้ทีนี้จริงๆแล้วมีใบ เอ ที เอ็ม ของไทยนะแต่กบไม่ได้สนใจไม่ใช่ไม่ได้สนใจไม่ได้สังเกตค่ะทุกคนกบก็ต้องขออภัยกบก็ไม่ได้สังเกตแต่คิดไปคิดมาเออกบมีธนาคารของอ่า เอ ที เอ็ม ของของของคุณอำนาจอยู่ก็เลยมาลื้อในกระเป๋าสตางค์ของคุณอำนาจแล้วก็เจอก็คือนี่ค่ะทุกคนแล้วสิ่งที่กบพูดไปก็คือมันมีวันหมดอายุด้วยค่ะทุกคนแล้วกบจะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวกบให้ดูนี่ มันมีวันหมดอายุด้วยกบก็นึกว่ามันไม่มีวันหมดอายุทุกคนเห็นไหม หมดวันที่ได้เดือนที่ห้าสองพันยี่สิบเจ็ดนะทุกคน แล้วก็อันนี้อันนี้ก็คือใบที่กบได้มาเมื่อกี้เนาะ ทุกคน ก็อันนี้ก็หมดอายุปีไหนเดี๋ยวดูดิ ยี่สิบเก้าอันนี้ได้มาให้กี่ปีที่ละยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดห้าปีเนาะที่ละ อือฮึคุณอำนาจอยู่ข้างๆนะนั่งกินไก่หนึ่งข้อที่ที่ต่างกันกบไม่แน่ใจนะแต่บัตรที่กบมีอยู่ตอนนี้ไม่มีชื่อนะทุกคนแต่ว่าของอเมริกาเนี่ยมีชื่อและนามสกุลข้างหลังบัตรนะทุกคนหมายความว่ามีชื่อจริงแล้วก็นามสกุลของเรานะหลังบัตรแต่ แต่ในของไทยเนี่ย ไม่เห็นนะ ไม่ไม่มีนะทุกคน ไม่มีนะกบดูแล้วเมื่อกี้ แต่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรที่รัก ไอ้ไอ้ตุ่มสองตุ่มนี่เขาเรียกอะไร Mastercard เนาะ สีสีสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยเขาเรียก Mastercard ใช่ไหมไอ้กลมๆเนี่ย บัตรอันนี้ Mastercard ใช่ไหม
I don't ไม่รู้
อันนี้ก็คือวีซ่าเนาะ อันนี้เป็นวีซ่าเดบิตวีซ่า อันนี้ไม่รู้ว่า Mastercard หรือเปล่า แบบลักษณะกลมๆแบบนี้ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะ
ดีมากเลย
โอเค ไม่มีชื่อนะ โอเค ของไทยไม่มีชื่อแต่ของอเมริกามีชื่อนะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ข้างหลัง อ่ะท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนั้นก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ไม่งั้นกบก็ไม่รู้เรื่องนะ ว่า ว่าประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันมีวันหมดอายุเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ดีใจที่ได้ เอ ที เอ็ม นะ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ทุกคน แต่ก็คิดอยู่แล้วแหละว่า จริง ๆ แล้วก็ไม่กี่วันนะที่รักเนาะที่เขาส่งมาประมาณ สามสี่ วัน ก็ไม่ประมาณนั้นนะคะทุกคนก็เร็วอยู่ ก็คือที่นี่ก็เร็วอยู่ แล้วก็กบอยากบอกอีกข้อนึงนะคะเออ เอะกบไม่รู้นะว่าเขาเขาเขาหักตังตรงไหนหรือเปล่า คุณอำนาจอยู่ตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวหนูพูด เกี่ยวกับ เอ ที เอ็ม เวลา เอ ที เอ็ม เราหาย หมดอายุ เขาก็จะส่ง จะส่งมาให้เราฟรีใช่ไหม คุณอำนาจว่าฟรีนะ แต่แต่เราก็ไม่รู้แต่แต่ไม่เคยเสียตังค์กับค่า เอ ที เอ็ม ของอเมริกานะทุกคน แต่ของของประเทศไทยก็คือตอนที่เราไปสมัคร โอเคที่รัก ทำอะไรทำเลย ก็คือประเทศไทยเนาะทุกคนเราจะต้องเสียค่า เอ ที เอ็ม ใช่ไหม วันที่เราไปไปเปิดบัญชีเนี่ย เราจะต้องจ่ายค่า เอ ที เอ็ม ตอนนั้นกบไม่แน่ใจว่าประมาณ สามร้อย บาทหรือเปล่านะ ถ้ากบพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยนะ เอ ที เอ็ม อ่ะต้องเสียตังค์นะ แต่ที่นี่ก็คือไม่ต้องเสียตังค์ ก็คือไปเปิดบัญชีทำธุรกรรมต่างๆ นู่นนี่นั่น ก็ ไม่เสียตังค์เนาะที่รัก ตอนที่เราไปสมัครก็คือเขาก็ให้ เอ ที เอ็ม เรามา เออ ก็มีข้อแตกต่างอยู่ข้อนี้เหมือนกัน แต่ เอ ที เอ็ม เมืองไทยต้องเสียตังค์เนาะ หาย หายไปแจ้งทำใหม่ แต่ก็ต้องเสียตังค่าค่าบัตรใหม่ แต่ว่าที่นี่ไม่ว่าจะหายหมดอายุหรืออะไรก็ตามนะ เขาก็ส่งมาให้เรา เราเลยนะทุกคน เขาก็จะแจ้งเราว่าบัตรของเราหมดอายุ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วขอบคุณนะคะ บ๊ายบายคุณอำนาจ
Ciao, ciao, ciao.
<laughs> บ๊ายบายค่ะ